รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะ วันนี้เรามาดูชมสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวกับ Coding และไปสู่ Learn to Earn Learn to Earn เป็นอย่างไร นักเรียนทุกคนนะคะได้ต่อยอดองค์ความรู้ตามความสนใจและความถนัดคำว่ามีสุขโมเดล สิ่งที่สำคัญคือโรงเรียนนี้นะคะ เป็นโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรม แล้วก็ขับเคลื่อนสิ่งที่เป็นประโยชน์ หลาย ๆ กิจกรรมมากให้กับกลุ่มนักเรียน ซึ่งนักเรียนทุกคนนะคะ ได้ทั้งเล่นดนตรี ได้ทั้งสามารถทำอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นทองม้วนสดนะคะ แล้วก็ยังมีเบเกอรี่ เด็กตัวน้อยๆ ต้องตวงของเพื่อที่จะทำสมุนไพร สิ่งที่สำคัญคือเด็กทุกคนมีความสุขตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านเลขาธิการกพฐท่านได้ขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม และที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ โรงเรียนบ้านพุเลียบจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสพป.กาญจนบุรีเขตหนึ่งค่ะ สิ่งที่สำคัญตรงจุดนี้นะคะ ทุกท่านลองชมดูสิคะ ความมีความสุขของนักเรียนตามนโยบาย เรียนดีมีความสุขเป็นอย่างไร เชิญรับชมค่ะ
โรงเรียนบ้านภูเรียบเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ขับเคลื่อนตามกรอบแนวความคิดอัปเดตโมเดล ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง ขับเคลื่อนนโยบายตามกรอบแนวความคิด Update Model ซึ่งทางโรงเรียนบ้านภูเรียบก็ต่อยอดจาก Update Model สู่การพัฒน์ที่ชื่อว่ามีสุขโมเดล โดยได้ น้อมนำนโยบายเรียนดีมีความสุขแล้วก็ทักษะอาชีพในการ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงภายใต้แนวความคิด Active Learning ครับ
อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ สืบสานตำนานกลองยาว เอกลักษณ์คือ เรียนดีกีฬาเด่นคุณธรรม
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาด้วยมีสุข พลัสโมเดลและ Coding สู่ทักษะอาชีพ บริหารงานโดย นายอานนท์เกติสาร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธันวาทรัพย์ธนภูมิ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ในระดับปฐมวัย เรามีกิจกรรมวุ้นแฟนซีและกล้วยบวชชีแสนอร่อย ในระดับชั้นประถมศึกษา เรามีกิจกรรมไอศกรีมสมุนไพร กิจกรรมทองม้วนหวานบ้านมีสุข และกิจกรรมมีสุขโรบอท ในระดับชั้นมัธยมศึกษา เรามีกิจกรรมมีสุขเบเกอรี่ กิจกรรมมีสุขออนไลน์ขายทุกอย่าง กิจกรรมมีสุขเครื่องยนต์เล็ก กิจกรรมมีสุขมิวสิก กิจกรรมมีสุขมัลติมีเดีย และกิจกรรมมีสุขลอนดี้
จากกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียนบ้านผู้เรียบ เป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ และฝึกให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตลอดจนมีการนิเทศเชิงรุกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จนได้มาซึ่งคำว่า การเรียนรู้เพื่อรายได้ เรียนรู้ง่ายจากทักษะอาชีพ หรือ Learn to Earn ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
เพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนทักษะ เพิ่มพูนความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเฮ้
คุณท่านดรเกศทิพย์สุภวณิชนะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูเรียบจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะกับกิจกรรมดีๆนะคะที่สร้างทักษะอาชีพให้กับเด็กๆนะคะเพื่อสามารถนำไปต่อยอดอาชีพสู่อนาคตได้ด้วยแล้วก็สังเกตไหมคะว่าเราจะเห็นทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมของเด็กๆนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะเรียนดีมีความสุขตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะ